สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับสูตร มาครบบนนะครับ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบจะดูสูตรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเปรียบเทียบนะครับ วันนี้ ก็มีนำเสนอให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ ถ้าเขายังเดินต่อนะครับ เอฟ ซี นะ มา ครบบนเลยนะครับสามตัวเลยนะครับ วันนี้มี ตัวไหนได้กี่ตัว นะครับ จะมีเด่นตัวไหนมั่งมาดูนะครับ เพราะว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบแนวที่เป็นสูตรคำนวณนะครับ เราก็สูตรไหนที่เดินเราเดินต่อนะครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านใหม่ๆด้วยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาชม ครับ ทางช่องของเรานะครับ ถ้าไม่พลาดการ นะฮะ รับชม ในคลิปในสูตรอะไร ที่จะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ก็ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเราไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ จะมีมานำเสนอสูตร ครบสามตัวบนนะครับ ก็เอา รางวัลที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมา เป็นตัวตั้งนะครับ วันนี้เราจะได้เลข จะตัดทอนให้เหลือน้อยชุด จะเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน เอาไว้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณานะครับก็ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบสูตรแบบนี้หรือยังไงก็ผ่านได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เราจะเอาสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับ ของปีนี้นะ เอฟ ซี นะถ้าเขายังเดินอยู่นะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็ถ้าจะชอบ เอาสูตรที่ยังเดินเป็นแนวทางเปรียบเทียบนะครับ ก็กดติดตามไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ กดติดตามได้เลย นะครับเพื่อจะได้ได้ไม่พลาดนะครับ พลาดการนำเสนอของทางช่องเรานะครับ วันนี้ถ้าเขายังเดินต่อ นะครับ เอฟ ซี ตัวเลขจะได้เหมือนกับชุดไหนมั่งนะครับก็ใช้หลักแสนสามครั้งนะครับ เอฟ ซี นะ หลักแสน สาม ครั้งนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ หน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบ สองครั้งนะครับ หลักหน่วยหนึ่งครั้ง หน้าครั้งที่สองใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบหนึ่งครั้ง สามตัว ท้ายนะครับครั้งที่หนึ่งใช้หลักร้อยสองครั้งนะครับ ใช้หลักหน่วยหนึ่งครั้ง นะครับ สามตัวท้ายครั้งที่สองใช้หลักสิบ สองครั้งนะครับ หลักหน่วยสองครั้งนะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่นะครับประมาณสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัว บวกด้วยตัวเลขคงที่นะครับ เลขคงที่ ในการคำนวณทุกครั้งนะครับ สีนะ เลขคงที่นะครับ เลขคงที่ก็บวกด้วยหนึ่ง ทุกครั้งนะครับบวกด้วยหนึ่งทุกครั้ง ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ลองคำนวณกันดูนะครับ สีนะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดบวกหก คูณสองก็ เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ เก้า บวกอีกหกนะครับแปดคูณสองเป็นห้านะครับห้า ศูนย์ผ่านนะครับห้าบวกหนึ่งเป็น หก หกบวกหกเป็นสองนะครับ สองบวกแปด เก้า สองครั้งแปดนะครับก็เป็นศูนย์ นะเป็นสิบนั่นเองแต่เราเอาตัวท้ายนะจะได้ง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นะเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ แปด บวก หกคูณสองได้สองแต้มก็เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งคูณสอง ได้สองนะครับ ได้สอง อ่าเดี๋ยวนะครับ เพื่อ ทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ เก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นแปดนะครับ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบ บวก สองก็เป็นสิบสองอ่าถูกต้องนะครับสิบสองตรงนี้บวกด้วยสามแก้ไขนะครับ เอฟ ซี นะสามคงที่นะครับ อ่าได้สอง สองบวกสามคงที่นะครับ ก็จะได้ มาครบบนนะครับมาครบบนงวดนี้นะครับ ถ้าเขายังเดินอยู่เดินต่อนะครับ ก็จะมี ห้า หก เจ็ด แปด เรียงกันเลยนะครับสี่ตัวแรกนะฮะสี่ตัวแรกเรียงกันเลยนะครับแล้วข้ามไปสอง เป็นศูนย์นะครับข้ามไปอีกสอง นะครับอีกสองแต้มนะครับ ศูนย์เพิ่มอีกสองก็เป็นสองนะครับจากนั้นก็เรียงต่อนะครับ สาม สี่นะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่แปดหลักนะครับ เอฟ ซี นะถ้าเขายังเดินต่อนะครับ ปีนี้ก็ยังถือว่าเดินอยู่นะครับเพราะมีปีนี้เลขเบิ้ลจะเยอะนะครับ เอฟ ซี นะ เลขเบิ้ลหลายงวดเหมือนกันนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ ได้ทั้งหมดแปดหลักนะครับ แปดหลัก มา ครบบนนะครับ มาครบบน ทั้งหมดได้แปดหลักนะครับ แปดหลัก แต่เราก็มีตัวตัดนะครับ เอฟ ซี นะตัวตัด ตัวตัดมีอะไรมั่งอย่างสูตรนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสาม ถ้าเขายังเดินอยู่นะครับ เอฟ ซี นะ ไม่มาร้อยบนก็คือศูนย์นะครับ ไม่มาหน่วยบนก็คือศูนย์และสี่นั่นเองนะครับ เอฟ ซี นะถ้าสูตรนี้ยังเดินอยู่ ในงวดที่ยี่สิบสามเราก็จะได้ตัว ลดต้นทุนก็คือสี่ไม่มาหลักหน่วยถ้าสี่ จับชุดมาสี่ตกหลักหน่วยก็คือตัดไปเลยนะครับวันนี้แอดจะตัดออกไปเลยนะครับจะไม่เขียนสี่ที่อยู่ในหลักหน่วยและศูนย์อยู่ในหลักหน่วยก็จะตัดออกนะครับ และอีกหนึ่งตัวคือ ตัวแปด ครับตัวแปดตัวนี้ ถ้าเขายังเดินอยู่นะครับตามสูตรนะครับสูตรตัวเลขลดต้นทุนเลขพักผ่อนนะครับแปดตัวนี้จะไม่มาบน จะไม่มาบนดังนั้นถ้าเขายังเดินอยู่นะครับแปดไม่มาบนแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบนะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับบริหารจัดการได้นะครับถ้าเราชอบเราก็กันไว้ได้นะครับอ่าพวกนี้สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุด ถ้า เอฟ ซี ชอบเจอชนเด่นชนดังนะครับเลขฝัน เลขที่เราชอบมากๆก็เอากันไว้ได้นะครับอ่าสูตร ทุกอย่างก็เป็นไปตาม ช่องนำเสนอ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้น เอฟ ซี ก็พิจารณานะครับแต่วันนี้ แอดจะจับชุดลงให้เลยนะครับจะไม่มีแปดลงมาให้นะครับจะไม่มีแปดลงมาให้และ ศูนย์ สี่ ที่อยู่หลักหน่วยก็จะตัดออกไปเลยนะครับศูนย์อยู่หลักร้อยก็จะตัดออกไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะ วันนี้ เราจะตัดให้เหลือน้อยชุดนะครับ จะให้เหลือน้อยชุด จะให้เหลือน้อยชุด ก็จะมีอยู่ ตอนนี้นะครับแอดจะสรุปลงมาให้เลยนะครับถ้าสูตรเขายังเดินดีอยู่ ในสูตรนี้นะครับตัดเอาตัวลดต้นทุนไปแล้วด้วยนะครับ และก็ เลขจะเข้ามาเหมือนกับสูตรนี้เลยนะครับสูตรนี้จะได้ยี่สิบเจ็ด สูตรนี้ งวดที่สิบหกนะครับ เอฟ ซี นะ ถ้าเขายังเดินอยู่ก็จะอยู่ในยี่สิบเจ็ดชุดนี้เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดชุดนี้เลยถ้างวดที่สิบหกเขายังเดินอยู่เป็นสูตรตรงนะครับไม่ต้องมี สามหางหกหางนะครับเป็นสูตรตรงเลยนะครับยี่สิบเจ็ดชุดนี้ตรงๆถ้าเขายังเดินต่องวดที่สิบหกนะครับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ท่านไหนที่มีสูตรหลักร้อยตลอดกาลก็ลองเอาไปเทียบดูได้แล้วก็เลขกำลังวันก็เทียบดูได้นะครับ สูตรหลักร้อยตลอดกาลก็เอาคู่เงินตัวท้ายนะครับในนี้แอดก็แบ่งไว้ให้เป็นสามคู่เงินนะครับตั้งแต่หัวศูนย์ มีอยู่เก้าชุดนะครับ หัวหกนะครับ หกเป็นหลักสิบนั่นเองนะครับก็คือมีอยู่เก้าชุดแปดหลักสิบก็มีอยู่เก้าชุดนะครับศูนย์ ก็มีอยู่เก้าชุดทั้งหมดก็ยี่สิบเจ็ดชุดนะครับถ้าสูตรนี้นะครับย้ำถ้าเขายังเดินอยู่งวดที่ สิบหกนะครับถ้าเขายังเดินอยู่ก็จะอยู่ในยี่สิบเก้าชุดนี้ตรงๆนะครับ ดังนั้นตัวเลขนะครับเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เอฟ ซี นะ ตัวเลขนะครับ ก็จะมานะฮะ ตัวเลขก็จะมานะครับร้อยสิบหน่วยตัวเลขก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันเลยนะครับก็จะมีสี่มีห้า มีหก นะครับแต่ในสูตรนี้ไม่มีเจ็ดนะครับแต่สูตรนี้มีเจ็ดนะครับอ่า ศูนย์มีนะครับ สาม สี่มีนะครับไม่มี สูตรนี้ไม่มีเจ็ดและสองนะครับแต่สูตรนี้ ก็มีเหมือนกันหกตัวนะครับดังนั้น เดี๋ยวเรามาจับชุดกันนะครับว่าจะออกมามีตัวไหนชนกันมั่งไหมนะครับ ก็จะมีนะครับสรุปตัดมาให้เลยนะครับ อ่า ตัว ห้านะครับจับชุดห้าก่อนนะครับ ก็เรียงจากชุด ตรงนี้มาเปรียบเทียบจากชุดนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ จากชุดนี้เลย ก็จะมี ห้าหกสามนะครับ ห้าหกสาม ห้าหกสาม ห้าหก ห้า ห้า ศูนย์สาม ห้าศูนย์ ห้า หก หกสาม หก หก ห้า หกศูนย์สาม หกศูนย์ ห้า สี่ หกสาม สี่ หกห้า สี่ ศูนย์สาม สี่ศูนย์ ห้านะครับ จะตัด สรุปมาให้ เอฟ ซี เลยนะครับ ดังนั้นในนี้นะครับก็จะเหลือ สิบสอง ชุดนะครับ สิบสอง ชุด สิบสอง ชุดนี้นะครับ มีนะครับ ตัวที่อยู่ในสูตรของ ดับบนนะครับถ้าเขายังเดินต่อนะครับ เอฟ ซี นะ ดับบนนะครับก็จะมี ตัวที่เป็น หกหกห้านะครับ หกหกห้า มันจะมีหกห้านะครับ ที่ อ่า หกห้าห้าหกเนี่ยนะฮะ ที่จะเป็นตัวดับบนจะเป็นห้าหกนะครับ เอฟ ซี นะ ห้าหก หกห้าห้าหก หกห้าดังนั้น อ่าก็ ในนี้ไม่มีนะครับ เอฟ ซี นะอ๋อหกห้ามีอยู่หนึ่งชุดนะครับ ที่จะเป็นตัวดับบน นะครับหกห้า ดังนั้นเราตัดชุดนี้ไปนะครับถ้าสูตรเขายังเดินอยู่นะครับ ตัดชุดนี้ออกไปเลยนะครับหกห้านะครับหกหกห้านั่นเองนะครับคือสูตร ดับบนนะหกสี่ ห้าหกไม่มีนะครับห้าหกไม่มี ตัดไปหนึ่งชุดนะครับจากสิบสองก็จะเหลืออยู่สิบเอ็ดชุดนะครับดังนั้น มันจะมีเด่นอีกหนึ่งตัวแต่ว่าไม่ได้เอาลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับก็จะมีสี่ นะจะมาหลักร้อยหรือไม่นะครับและมีอีกหนึ่งตัวนะฮะบางพื้นที่นะครับเลขตัวนี้นะฮะ เจ้ามือไม่รับแล้วนะครับ เลขตัวนี้นะครับ มันจะ กลับอยู่ในนี้นะฮะคือหก สี่ สามอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ในชุดของเลขสามตัวนี้นะฮะดังนั้นก็จะเน้นให้ตัวสี่ที่เป็นหลักร้อยเป็นหลักนะครับ เอฟ ซี นะก็คือ สี่ หก สาม สี่ หก ห้า สี่ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ห้าก็มี ถ้าหลักหน่วยเขายังเดินอยู่นะครับงวดนี้ ก็จะเน้นไปที่ ศูนย์ ห้า หก ห้า สองชุดนี้นะครับคือ มาชนที่สี่หลักร้อยถ้าสูตรนี้ยังเดินอีกนะครับก็จะเน้นไปที่ สี่หลักร้อยก็คือสี่ชุดนี้ห้าหลักหน่วยก็จะมีสองชุดนะครับแต่ชุดที่เหลือถ้า เอฟ ซี ชอบชุดไหนก็ จับมีตารางหลักร้อยตลอดกาลมาเรานะฮะเอามาเทียบได้เลยคู่เงินนะมีตั้งแต่หก สาม หก ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้านะครับ นะฮะ หก ห้า หก สามนะครับก็ลอง เทียบดูนะครับอ่า วันนี้จะเน้นให้สี่ชุดนะครับถ้าสี่หลักร้อยเขายังเดินต่อนะครับห้าหลักหน่วยเขายังเดินต่อนะครับ จะเน้นให้สี่ชุดนี้ที่เหลือ เอฟ ซี จะชอบแบบไหนถ้าสูตรนี้เขายังเดินต่อนะฮะปีนี้เขายังเดินอยู่นะครับเพราะว่ามันมีเลขเบิ้ลเลขหามนะฮะแต่เขาก็คือเข้าเข้าทุกตั้งแต่ต้นปีมายังเข้าตลอดนะครับมีเลขแปดตัวนะแปดตัวมาครบบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับหลายๆพื้นที่นะฮะที่เขาอั้นแล้วนะครับเลขสามตัวนี้นะครับเป็นหก สี่ สาม สาม สี่ หกอะไรพวกนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ลองดูนะครับวันนี้ ก็ เอาสูตรนี้มาฝาก เอฟ ซี นะครับ แถมนะเวลายังพอมีเหลือนะครับ เอฟ ซี นะเวลายังพอมีเหลือนะถ้าตัว ลดต้นทุนตัวนี้ยังเดินอยู่นะครับก็เอาฝาก เอฟ ซี ไปเลยนะครับตัวนี้คือ ตัวลดต้นทุนนะครับ ตัวลดต้นทุนนะครับ อ่า ลดต้นทุนไม่มานั่นเองนะครับไม่มานะครับไม่มาบนนะครับ เอฟ ซี นะดู ว่าเขายังจะเดินต่ออีกไหมนะครับ ไม่มา บนนะครับ มีชุดไหนมั่งนะครับ เอฟ ซี ลองดูนะครับ อย่างน้อยนะครับก็ถ้าเป็นเลขชนเลขในใจเลขชอบเลขดัง เอฟ ซี ก็พิจารณาเอานะครับอ่าเอาเพราะว่าเขายังเดินอยู่ก็เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับอย่างน้อยถ้าไม่มีตัวไหนที่ เอฟ ซี ไม่ชอบเลยก็อ่าก็เป็นช่วยตัวลดต้นทุนให้นะครับ ตัวลดต้นทุนให้มีตัวไหนมั่งนะครับ ตัวดับบนนะครับไม่มาบนนะครับ งวดนี้ตัวเลขชนกันนะก็เลยจะเหลืออยู่ ทั้งหมดก็จะน้อยชุดนะฮะปกติจะมียี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชุดนะครับ มีเอาหัวตัวแรกไปเลยนะครับ เอาหัวสี่ไปเลย สี่ หัวสี่ก็มี สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับ สี่ แปดนะครับ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าถ้าเขายังเดินอยู่นะครับ เขายังเดินอยู่นะครับ หัวสี่และหัวห้าก็จะมีอยู่ หัวละสี่คู่นะครับ อ่าหัวละสี่คู่ ตามด้วยหัวหกนะครับ หัวหกมีอะไร หัวหกมีอะไรมั่ง หัวหกมี หกสี่ หกห้า หกแปด เจ็ด สี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด หัวแปดมี แปด สี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับ ถ้าสูตรเขายังเดินต่อนะครับเป็นสูตร ลดต้นทุนดับนั่นเองนะครับถ้าเขายังเดินต่ออยู่ งวดนี้จะเหลือนะเพราะว่าตัวเลขมันชนกันก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ชุดนะครับ อ่า เอฟ ซี เอามาฝากสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบ เลขลดต้นทุนนะครับ อ่าย้ำนะครับว่าสูตรนี้ยังเดินอยู่นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็การนำเสนอของเรานะครับทางช่องของเราจะเน้นไว้ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับทุกสูตรนะครับสูตรไหนเดินเราเดินต่อทุกสูตรมีเข้ามีหลุด แต่เราจะ เลือกเอาสูตรที่เดินระยะยาวนะฮะเพื่อจะเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับ มาที่ชอบจะเอาไว้เป็นแนวทางเปรียบเทียบนะครับ ผลการออกสลากรัฐบาลไทยนะครับ อ่า ไม่มีใครรู้นะครับงวดที่ผ่านมาประวัติที่ผ่านมาเดินแต่งวดที่จะออกไม่มีใครรู้ได้ว่าเขาจะยังเดินต่อสูตรไหนจะยังเดินต่อแต่เราก็อยากจะให้เขาเดินต่อยาวๆนะครับ ดังนั้นเราก็จะพยายามทำให้มันแคบที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้หา วิเคราะห์นะครับตัวที่มัน เป็นไปได้นะครับดังนั้นก็คือ เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับก็ ชอบการนำเสนอและอยาก จะดูและ ไม่พลาด นะครับ สูตรหรือแนวทางอะไรใหม่ๆก็กดติดตามไม่ได้นะครับนี่คือ สูตรนี้ถ้าเดินต่อก็จะเน้น อยู่ สิบเอ็ด ชุดนะครับ เอฟ ซี นะและเลข ลดต้นทุนนะครับ แล้วเราค่อยเจอกัน นะครับ ว่าจะ ทันได้เอาสูตรตัวไหนมาลงฝาก เอฟ ซี นะครับชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่สวัสดีครับ